ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ID Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ Map Anime Clash นะครับ ก็คือเป็น map ใหม่ทาง Roblox เนาะจากที่พี่ทำคลิปไป 2-3 คลิปแล้วนะครับแล้วตอนนี้มีteaser ใหม่มานะครับ เป็น ตัวอย่างเกมระดับหนึ่ง ถือว่า ว้าวสำหรับพี่มากนะครับ น่าสนใจมากเลยนะสำหรับ map นี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้เสียงดังเกินไป อ่ะนี่ให้เราสังเกตนะครับว่าหน้าตัวละครจะมีทั้งหมด 6 ช่องอ่ะนี่เอาใหม่นะฮะเมื่อกี้ภาพมันแตกๆนิดนึงเห็นไหมมี 6 ช่องนะครับ ตอนนี้spoil หลุดมาคือมี กิลกาเมสเมลิโอดัสแล้วก็ยามาโมโตะนั่นเองนะครับ นี่เลย เรียกว่า น่าสนใจนะครับ มี quest มีโปรไฟล์ มี inventory มี store ด้วยนะครับ store อะไรเนี่ยแล้วก็สกุลเงินมี 2 แบบก็คือจะเป็นทองกับเป็นคริสตัลนะครับ แต่ว่า มันก็คุ้นๆนะ ช่างมันแล้วกันนะครับ มี level player ด้วยนะตรงนี้นะครับ นี่เลยคราวนี้จะเป็นหน้าล็อบบี้นะครับของเกมนี้เนาะ น่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากแบบไหนสักแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็หน้าตัวละครไม่มีเนาะตรงนี้นะครับเขาน่าจะ เลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์มาก่อนที่มันจะมีปัญหานั่นเอง นี่นะครับ นี่เลย เราจะเห็นได้ว่านี่จะเป็นระบบ gameplay ของ map นี้นะครับ map ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเลือดฐานมี wave บอกนะครับมีวินาทีด้วยนะในการ เคลียร์ wave นั้นหรือว่าจาก skip wave นั่นเองนะครับนี่เลย ตัวละครน่าจะมีเลเวลด้วยนะครับ ตอนนี้จุดวางมันจะเป็นจุดๆเนาะนี่นะครับเห็นไหม นี่เลย ปึ๊บ นี่ประมาณนี้นี่ก็จะเป็น teaser ของ map ใหม่นะครับ สั้นๆ เล็กๆน้อยๆเรียกน้ำย่อยกันนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะนี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวจะว่ามันจะเป็นหน้าฐานบ้านเรากับทางที่มอนวิ่งออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นการโจมตีของ unit เรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือเมริโอดัสเลยเนี่ยมองไม่ออกเลย แต่กิลน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่เป็นยามาโมโตะเนาะ ตัวละครอาจจะแบ่งเป็น 3 สาย 4 สายก็ได้นะครับเป็นพวกกันบ้าน เป็นพวก ตีใกล้ตีไกลอะไรพวกนี้นะ ก็น่าจะมีประมาณนั้น แล้วก็ unit เราเหมือนจะโดนโจมตีได้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้ ว่าจะมีตายได้หรือเปล่า แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะคล้ายกับ Plants vs Zombie นั่นเองนะครับ ก็คือพืชปะทะซอมบี้นั่นแหละ โอเคเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ส่วนวันประกาศเปิดยังไม่ประกาศออกมาเนาะ ทางเกมยังไม่ประกาศออกมานะครับว่าเกมเปิดตอนไหนตรงนี้ก็ต้องรอกันไปนะครับ ก่อนที่เขามีแผนว่าจะเปิด 12 13 แต่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ก็อาจจะรออะไรอยู่ก็ได้นะ อาจจะทดสอบระบบหรืออะไรอยู่ก็ได้นะครับ ก็ ต้องรอดูกันไปนะครับสำหรับแบบนี้แต่ส่วนตัวพี่มองว่าอาจจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้ไม่ก็อาจจะเปิดตัววันที่20นี้ก็ได้นะครับไม่ก็รอเขาประกาศอีกทีนึงแล้วกันนะครับเหมือนเขารออะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เขาก็คุยกันอยู่พี่ขอไม่เข้าไปฟังแล้วกันนะครับเขาก็จะชอบโม้อะไรก็ไม่รู้ไม่ยอมพูดถึงตัวเกมสักทีนะครับแล้วก็พี่ได้ถามแล้วนะครับว่าเอ้ยจะเปิดทันในอาทิตย์นี้ไหมเขาก็บอกว่าไม่แน่นอนนั่นเองนะครับโอเคเนาะ ก็รอดูนะครับว่าทางเกมจะประกาศยังไงต่อนั่นเองโอเคเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะก็ ประมาณนี้การส่วนใครที่สนใจแบบนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใน top comment นะครับในปักหมุดคอมเมนต์ไม่ใช่ top comment โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนนี้นะครับขอชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับถ้าเสียงพี่มันดูแบบ แน่นๆหน่อยก็คือดึกแล้วนะครับก็เลยต้องพูดแบบนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ